แต่ว่าเรารวยไงเราตัวแม่เราก็เลยต้องซื้อพันสาม
อ๋อ เห็นอะไร อ๋อเช็คล่าสุดเมื่อกี้สององศา ซื้อตั๋วรถไฟเนาะเดินขึ้นมาอย่าเลย เท่โอ้โห
Siri Channel
Siri Channel สวัสดี Day two ค่ะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นฟานซิปันนะคะ ตอนนี้เราเข้ามาใน sunplaza แล้วกำลังจะเข้ามาขึ้นรถไฟใช่ไหมเรามาขึ้นกระเช้านะขึ้นรถไฟแล้วก็ขึ้นกระเช้าแล้วก็ขึ้นรถรางสามอย่าง ซึ่งเราซื้อตั๋วไปแล้วเรียบร้อย วันนี้เรามาในธีมสีชมพูนะคะต้อนรับวัน Valentine's Day <coughs> รีบคุยกับแม่นะเดี๋ยวได้แม่ดังแล้วแม่หยิ่งนะเออเดี๋ยวแม่ดังแม่ไม่คุยด้วยนะ นี่ถามหัวหน้าทริปก่อน ค่าตั๋วขึ้นฟานซิปันเท่าไหร่คะที่เราซื้อมา
อ่าหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบแปดบาท แต่ว่าปกติใช่
ต่อคน
แต่ถ้าซื้อที่เนี่ยพันพันเดียว แต่ว่าเรารวยไง
อ๋อ
เราตัวแม่เราก็เลยต้องซื้อพันสาม
<coughs>
ถ้าเพื่อนๆอยากเป็นตัวแม่อย่างเรานะคะ ต้องซื้อที่คุกนะ
อ๋อ แอปคลุก
คลองขวาง
คลุกของขวางเหรอ
คุก
ก็คือรวมรถรถไฟกระเช้า
ซื้อที่นี่พันเดียว ไปกระเช้าทุกอย่างไปถึงฟานซิปันเลย
แล้วก็ อ๋อ
โอเคไหม
ขอบคุณค่ะหัวหน้าที่ถาม
อันนี้จะเป็นธีมชมพูนะคะความรัก
ใช่ ไม่ มึงจับเบาๆกล้องกูไม่กันสั่นเหมือน iPhone ไง เออ มันต้องค่อยๆแพนไง
แล้วทำไมไม่ใช้ iPhone อ่ะ
ไม่มีเงินซื้อให้ดิ
ถ้าอยากสนับสนุนช่อง
ไม่
Siri นะคะ กด subscribe
ถูกต้อง อันนี้คือเราไปขึ้นกระเช้าอ่ะหมูลงรถไฟไปต่อกระเช้า สมมุติว่าใครอยากจะลงมาถ่ายรูปเล่นนะคะ ลงรถไฟมา ตรงนี้มาถ่ายรูปได้ฟรีมาแวะ แชะภาพได้ ผักตบชวาอะไรอะ
ตาเสียเลยผักตบชวาก็เราไม่เคยมีแฟนอ่ะ
อะไร
เราไม่มีใครซื้อดอกไม้ให้เรา
เราจะไปต่อกันที่กระเช้านะคะ
อันเนี้ยอาจจะไม่ใช่ทางเราแต่คืนเนี้ยทางเราแน่นอน
เราไม่คิดจะท่องท่องท่องเที่ยวเลยเหรอไม่ใช่ทางเหรอไม่ใช่สายธรรมชาติเหรอเรามาทำไมอะ โอ้แถวมันขึ้นไปถึงนู่นเลย มันไม่ได้แค่ตรงที่เราเห็นตรงนี้เออมันขึ้นไปอีก คือตอนนี้เราไม่รู้ว่าเข้าไปยังไง เข้าไปในเนี้ย หรือเขาปล่อยเข้าไปเป็นล็อตๆหรือเปล่า ที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยเออ
เหมือนตรงนี้มันยังแน่นอยู่ถ้าแบบ
ใช่เขาก็เลยไม่เข้า เราก็เลยยังต้องยืนอยู่ตรงนี้ก่อน เนี่ยดูเหมือนเขาจะปล่อยเข้าไปเป็นล็อตๆพอเขาปล่อยตรงหน้าประตูตรงนู้นไปแล้วเขาก็จะปล่อยล็อตทางเนี้ยเข้าไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยตรงที่เรายืนอยู่ต่อเข้าไป ได้ขยับแล้ว กล้องใกล้มากเลยอ่ะ
หน้าพี่ฟ้าโคตรใส
หน้าหนูสวยกว่า มาออกช่องแม่ระวังดังนะ เออคนดูช่องแม่เยอะเดี๋ยวมันดัง เดี๋ยวมีคนทักนะเดินไปเดินมา <coughs> ตอนนี้อยู่บนกระเช้าแล้วนะคะทุกคนมองไม่เห็นอะไรเลย ข้างในตอนเนี้ย สามชั้น ตอนนี้ร้อน ขึ้นไปหนาวไหมเนาะแต่ดูดูพยากรณ์มาบอกว่าเจ็ดองศาใช่ไหมอ๋อเช็คล่าสุดเมื่อกี้สององศา วันนี้อากาศมันดิ่งลง ตอนอยู่กรุงเทพเช็คมาบอกเจ็ดล่าสุดเตรียมคนนี่มาด้วยเผื่อข้างบนหนาว คาดว่าลมมันแรง ถ้ามันหนาวลมมันจะหนาวไง เราลงกระเช้ากันแล้วนะคะ ลงมาแล้วเย็นมาก แวะถ่ายรูปกันก่อนหนึ่งกลุ่ม มาถ่ายรูปได้เก๋ๆ feel เกาหลีเกาใจนะคะ อากาศเย็นมาก ต้องการ นี่แหละ เราอยากปะทะความหนาว มีใครมาแนะนำตรงนี้ เอ๊ถ่ายรูปสวย มันมีข้างบนนี้ด้วย แสงมันก็เข้าตรงนี้พอดีเป็นหน้าต่าง นี่เราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะ ว่าตรงนี้ถ่ายแล้วเป็นไงสวยค่ะ ไปขึ้นฟานซิปันกันเถอะพวกเรา ตอนนี้กำลังจะเดินไปขึ้นข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยว่าพอขึ้นไปแล้วอะ มันจะหนาวขนาดไหน แต่คิดว่าที่ fitting มาเนี่ยไม่หนาวเกินไป ตัวแบบพองมากกว่านี้ สวัสดีครับน้องๆหนูหนูไปไปไป ไปทางไหนอะ <laughs> ไปทางไหน เออตามธงไป <laughs> เรายังไปขึ้นกระเช้าอีกเหรอ
เออนึกว่าเดินอันนี้
เออ นึกว่าพี่นึกว่ามันถึงแล้ว ไอเราก็นึกว่าจบแล้ว เย็นขึ้นแล้วนะเนี่ย เฉยๆ อากาศบ้านเกิด ธรรมดา นะ อย่าให้เห็น อย่าให้เห็นว่าใครบ่นหนาวนะ ไอกระเช้าอีกครั้งหนึ่งที่บอกคือกระเช้ากลับเป้าหมู
ไม่ไม่กระเช้าขึ้น
ออกกระเช้าขึ้นข้างบนอีกเหรอ นี่ยังไม่สุดเหรอ สรุปไม่ใช่เมื่อกี้เดินกลับ เมื่อกี้คือกลับไปขึ้นกระเช้ากลับข้างล่าง แต่ว่าเพื่อนบอกยังมีกระเช้าอีกอันนึงที่ขึ้นไปอีก ยังไม่สุดมันขึ้นได้อีก แป้ง มาสามครั้งแล้วไม่ใช่เหรอ
มาสามครั้ง
แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่ไม่ไม่บอกว่าเป็นทางกลับอ่ะ
ไม่ จะบอกเพื่อนแล้วแต่เพื่อนไม่ได้ฟังไงก็เลยเออให้ออกไปดูว่ามันว่ามันเป็นผิดอย่างนั้นจริง
อ๋อ อ๋อ
แต่ล่าสุดว้าวนะว้าว
ว้าวอุ้ยเรามาเราโชคดีนี่คือเราเห็นถูกปะบางคนเขาไม่เห็นแม้แต่กระทั่งทางเดินเลยนะเรามานี่คือแบบเราเห็นนะนี่เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นบันไดนี้นะคะ ขึ้นบันไดนี้ขึ้นไปนะคะเฮ้ยเราก็โชคดีอยู่นะแต้มบุญเราก็ยังมีว่ะ
ใช่ใช่ใช่
แดดออกว่ะหมอกจางว่ะอะไรอะทำไมอะ แล้วไงอะยังไงอะเฮ้ยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะ
ลืมอะไรเปล่าวะ
ลืมอะไรอะลืมเป่า ลืมเป่า ขอบคุณนะลืมเป่าว่ะ
โอ้ยขึ้นยอดก่อนจะได้มั้งโอ้โหก่อนจะรู้สึกตัว
จริงเราโคตรโชคดีเลยอ่ะขึ้นมาที่แรกคิดว่าจะไม่เห็นแล้วนะ แต่ว่าเราได้เห็นฟ้าเปิดนะคะทุกคน
มันสุดยอดมากค่ะ
สวยงามปะมันมันเป็น feel แบบ หนังจีนเนาะให้ feel หนังจีนแบบควันลอยๆข้างๆภูเขาอะไรอย่างงี้ <laughs> เฮ้ยตรงนี้สวยว่ะ เออตรงนี้สวยนี่เห็นไหมอ่ะทุกคนเห็นในนี้ไหม เออนี่นี่นี่ นี่มันจะมีหมอกงี้ หมอกเยอะมากลมแรงด้วยนะคะ นี่ทุกคนสวยมากมันสวยมาก ภูเขาเขาสวยนะคะ เนี่ยที่ขึ้นไปด้านบน หมอกก็ มีมีแบบพอถ่ายรูปสวยไม่ถึงขั้นแบบเยอะเกินเขาก็จะมาถ่ายรูปกันอะ feel วาเลนไทน์คู่รักท่านหนึ่งไงโอ้โหเท่ไม่ไหวอ๋อนู่นเหรอเดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟอันนั้นไปอีกอ๋อที่มันยังเหลืออีกอันนี้เดี๋ยวเราจะไปขึ้น รถไฟนะคะขึ้นไปอีกแต่ถ้าใครไม่อยากขึ้นรถไฟก็สามารถเดินได้ก็ประหยัดไปอีกนิดนึงแต่ถ้าใครไม่ไหวพาคุณพ่อคุณแม่มาผู้สูงอายุมาก็ แนะนำว่าขึ้นรถไฟ นะคะ แต่ตอนนี้ยังเหนื่อยเลยมาขึ้นรถไฟตรงนี้เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอีกนะคะ บรรยากาศด้านบนค่ะทุกคนประมาณนี้ เหนื่อย เหนื่อยอะไรวะ
จริง ขนาด
ขึ้นบันได
ขึ้นมาทุกขั้นทุก
อืม
แล้วเดี๋ยวต้องไปไหว้พระอันนั้นอีกนะที่ยาวๆอ่ะ
สรุปว่าไงนะ
โอ้ ก็คือแนะนำเลยเมื่อกี้ต้องต้องซื้อตั๋วรถไฟเนาะ เดินขึ้นมาอย่าเลยเนาะนี่ขนาดนั่งรถไฟแล้วเดินขึ้นมาอืมแต่ถ้าฟิตก็เอาสู้ก็เอา
ลองดู
ขออนุญาตไม่สู้ ตอนนี้ยังหอบอยู่เลยสวัสดีครับน้องๆหนูหนู ถึงแล้วเห็นธงด้วยมุมมหาชนนะคะตรงนั้นเออเขาจะไปถ่ายกับธงกันถึงแล้ว ดูท่าดิท่ายากด้วยอ่ะ เนี่ยบันไดมันแคบเห็นไหมต้องทำไงวิธีการ นี่คนนี้ครับเขามีวิธีการเดินอย่างนี้นะครับ ต้องกางขาอย่างนี้ครับโอ้โหเท่ว่ะ
แล้วก็อันนี้นะคะเป็นบรรยากาศตอนขาเดินลงนะคะ จะบอกว่าพวกเราโชคดีกันมากๆเลยนะคะ คือเนี่ยพอตอนขาลงคือหมอกมันมาแบบหนักมาก แล้วก็ตอนนี้ก็ภาพตัดลงมาด้านล่างเลยนะคะ ตอนนี้จะเป็นบรรยากาศหน้า sunplaza ค่ะทุกคนคืออยู่ดีๆอากาศนะคะ มันก็ลดฮวบลงมาก แล้วก็นี่ค่ะเต็มไปด้วยหมอกไปหมดเลยนะคะ ตรงด้านล่างนี่ค่ะ แล้วก็อันนี้เราก็มาแวะทานอาหารกันนะคะ ชื่อร้านว่า Chicago Pizza นั่นเองค่ะ นี่น่ากินมากๆ แล้วก็จะบอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมาที่ซาปาก็แนะนำนะคะร้านนี้ส่วนเรื่องรสชาตินะคะ ก็อร่อยเกือบทุกเมนูเลยค่ะทุกคน แล้วก็จะบอกว่าอาหารออกเร็วมากๆนะคะ นี่ค่ะ เราสั่งพิซซ่าไปสองแบบ จะมีแบบที่กำลังยืดอยู่นี้นะคะ แล้วก็จะมีอีกแบบหนึ่งค่ะ ที่ชีสตุ้มๆนะคะ อันนี้เลยค่ะ นี่อื้อหือยืดน่ากินมากๆ พากไปก็หิวไปนะคะ ตอนนี้ค่ะ แล้วก็จะสั่งมาเป็นอ่าเฝอเนื้อนะคะ มีปีกไก่บาร์บีคิวนะคะ แล้วก็มีสปาเกตตี้นะคะสองแบบนะคะ แล้วก็ปอเปี๊ยะ Vietnam ค่ะ ไส้ผักไส้วุ้นเส้นใดๆนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ โอเคค่ะ เอาเป็นว่าขอตัวไปกินก่อนนะคะ เพราะว่าหิวมากเลยค่ะ วันนี้ทั้งวันยังไม่ได้กินอะไรกันเลยนะคะ พวกเรานะคะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันที่ที่ถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวคาเฟ่เด็ดๆอีกสองที่ค่ะ
สรุปร้านนี้ให้กี่คะแนนคะแนนเท่าไหร่ดี
แปดจุดห้า ของนี่แปด
ให้เก้าค่ะ
โอเคค่ะ ทุกคนเรากินข้าวเสร็จแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรากำลังมาที่คาเฟ่นะคะ ชื่อว่า The Chong หรือไงเนี่ยถ้าออกเสียงไม่ผิดนะคะ แต่เดี๋ยวจะขึ้นชื่อให้นะคะ ก็จะมาคาเฟ่กันถ่ายรูปหนึ่งกลุ่มนะคะ กินกาแฟกันนิดนึงนะคะ เดี๋ยวถ่ายในร้านให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวบอกว่ากาแฟเป็นยังไงบ้างนะจ๊ะ ซาปา Fog นะคะ เป็น feel นี้ อเมริกา hot อเมริกาโน่อ๋อโอเค มาแล้วอเมริกาโน่ร้อนนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อคะเพื่อนๆ
เราจะไปคาเฟ่ค่ะ
ไปคาเฟ่อีกที่หนึ่งเหรอคะ ไปคาเฟ่ชื่ออะไรคะ คาเฟ่ต่อไป
ชื่อเจม
เจมเหรอ
เจม
<laughs> เราจะไปอีกคาเฟ่หนึ่งนะคะ ชื่อเจม ส่วนคาเฟ่นี้ก็ร้านน่ารักอยู่ feel แบบ homey สวนสวนบ้านไร่ แต่กาแฟอีกอันนึงอะไอที่มันมีอะไรนะน้ำตาลไอดาโกน่าปะมันเหมือนที่มันมีดาโกน่าข้างบนอันนั้นหวานมาก
เป็นเย็นๆอ่ะเออ
แล้วก็รสชาติแอบแปลกๆนิดนึงเข้าไม่ถึงเหมือนกันไม่รู้มันคืออะไรเออ
เหมือนโอเลี้ยง
อันนั้นเฉยๆ แต่ว่ากินกาแฟร้อน ถ้าเป็นอเมริกาโน่ก็โอเค จบการรีวิว ไปที่ต่อไปจ้า
เดี๋ยวช่วงนี้นะคะจะขออนุญาตพากย์เสียงเนื่องจากลืมเปิดไมค์นั่นเองจ้า ก็นี่เลยค่ะ อากาศตอนนี้ก็หมอกลงนะคะ มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ ล่าสุดอากาศวัดได้ประมาณ สิบสี่ องศานะคะ แล้วก็นี่ค่ะถ่ายแม่คะนิ้งมาให้ดูนะคะอ่ะล่าสุด สิบสาม องศาแล้วค่ะตอนนี้นะคะ ที่นี่มันสวยนะคะ ทุกคน feel ดีเลย แต่ว่าบังเอิญหมอกลงนะคะ ก็เลยถ่ายแล้วไม่เห็นอะไรเลยค่ะ แล้วก็เป็นเหมือนฝนปรอยๆตลอดเวลานะคะ
และช่วงนี้จะเป็นการทำเมนูของคุณป้าเจ้าของร้านนะคะ เริ่มต้นด้วยการนำผงโกโก้ใส่ลงไปค่ะ เทน้ำร้อนนะคะ แล้วก็ใส่กาแฟ Vietnam ลงไปค่ะ และนี่จะเป็นไข่แดงนะคะ ที่เรานำไปโคเลโคเลนะคะ กับน้ำตาลแล้วก็ราดลงไปบนโกโก้ แล้วราดด้วยซอสสีแดงแบบนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อยทานได้ค่ะหยิบมือนิดนึง
ทุกคน เราจะมาลองกินโกโก้ไข่นะคะ เขาจะเสิร์ฟมาเป็นอย่างนี้ นะคะ ก็จะให้ตัวนี้มาด้วย โอ้ร้อนร้อน <laughs> ฐานใส่ไฟมาแบบนี้ เพราะว่ามา Vietnam ต้องกินกาแฟไข่ใช่ไหม กัง ก็ นวลๆ มันเป็นทั้งไข่แดงไข่ขาวตีผสมกันเลยถูกปะ
ไม่เอาแต่ไข่แดงมาตีกับน้ำตาล
อ๋อเหรอ ไข่แดงเหรอ
อืม
ไม่ใช่ไข่ขาวเหรอ
ใช่ไม่ใช่ไข่ขาวไม่ได้
ได้อันนี้ให้แป้งลองช่วยชิม เป็นไง
อร่อย ไข่มันไม่คาว ตอนแรกนึกว่ามันจะเป็นแบบคาวๆไข่อะ
แต่มันก็ไม่ได้หวานมากนะ
ฮอตไวน์
เมื่อกี้กูกินอันนี้ฮอตไวน์ไวน์ร้อนเห
ต้องให้หยุด
โชว์โชว์
รอไวน์ร้อนแบบนี้
โอ้ยอย่าเททิ้ง
อ้าวแม่ ไปอีกนิดนึงยูทูบเบอร์สาว
ถ้าถ้ากินหมดเนี่ยเดี๋ยวไปต่อเลยไม่ต้อง
อ้า ซึ้งใจ
ขนลุกเลย มันเป็นไงอะพี่ไม่เคยกินอะไวน์ร้อนอะให้แป้งให้แป้งช่วยบอกหน่อย
ไวน์มันก็
กูไม่เคยกินว่ะไวน์ร้อน
แรกๆมันจะแบบเฝื่อนๆรู้สึกว่าเออกินยากๆแต่ว่าพอกินเข้าไปมันจะแบบ จากอากาศมันหนาวๆใช่ป่ะพอเรากินเข้าไปมันจะอุ่นมันจะร้อนมันทำให้เรารู้สึกดีกระปรี้กระเปร่า
อืมโกโก้กาแฟไม่กินไม่อิน ใช่ พอเป็นอะไรอย่างนี้
เอออิน
อินเลยเนาะกินอร่อยเนาะ <laughs> อันนี้โกโก้ไข่
อ่าสดชื่น
นี้เลยอ่ะเดี๋ยวลองชิมให้ดูนะคะ โกโก้มันออกหวานอะโกโก้มันไม่ได้เข้มบางๆอืมก็จะอร่อยถ้าได้ feel แบบกินร้อนๆกับอากาศหนาวๆอะอืมกาแฟดีกว่า
เออเออไวน์มันต้อง
ไม่
เบา
เออโกโก้เบาๆไม่ขม เออเราจะมากินฟินเฮาส์กันนะคะ โอ้คนเยอะอยู่นะเขาบอกว่าร้านนี้อร่อยนะคะร้านดังว่าต้องมาให้ได้ร้านนี้นะคะฟินเฮาส์นะคะเขาบอกว่าแซ่บนะคะเราต้องมากินให้ได้ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าเป็นยังไงนะจ๊ะคนเยอะอยู่ บาร์บีคิว
Uh, low sabu. No pork.
Pork กบไม่กิน no pork
Sorry, pork.
Pork อ๋อโอเค pork pork
No chicken.
Yeah, no chicken, beef and pork. Yeah, okay. This price refill?
Yes.
อ๋อ
Per person.
For person ยี่สิบห้า K
Five. Five.
สองหมื่นห้าพันดอง เบียร์เอ่อ
Beer, Hanoi beer.
น้ำอัดลม Red Bull ฮานอยเบียร์นั่นนะ Silver Tiger เบียร์ Heineken เบียร์โคคาโคล่าเซเว่นอัพเป๊ปซี่
ฝั่งนู้นก็ฟัง
โอเคเราสั่งแล้ว เป็นซอสซอสอย่างนี้เออมีเกลือมีพริกมีมะนาวน้ำจิ้มเขาอะ ใครหิวหิวมากๆหาอะไรกินรองท้องมาก่อนนะคะเขาทำนานอยู่นะคะนี่นั่งมาประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะอาหารเพิ่งจะมาแต่ว่าเตายังไม่มาพี่เขาคนเยอะอะแล้วก็พนักงานเขาไม่ได้เยอะมากก็เลยอาจจะช้าได้ใช่เป็นแบบธุรกิจครอบครัว ร้านล่างจะเป็นปิ้งย่างแล้วก็เป็นชาบูข้างบนมั้งมีสองชั้นตอนนี้ทางร้านมีแต่คนไทยเขินเลย เดี๋ยวรออาหารมาก่อนนะจ๊ะ
คนละชิ้นก่อนเดี๋ยวเขา
ร้อนๆเลย ฟังขึ้นเลยอร่อยอร่อยเกี๊ยวผ้าอร่อย รอบนี้เป็น feel ของทอดอ่ะหมูเด้งว่ะ
หมูเด้งชุบแป้งทอด
เป็นไฟค่ะ เป็นไฟไม่ร้อนเท่าไหร่อมน้ำมันไปหน่อยเป็นไฟ มาแล้ว น้ำจิ้มติดหวานไปหน่อยส่วนกิมจิออกเค็มแต่ก็โอเคกินได้ไม่ได้เปรี้ยวอ่ะอ๋อจ้าจ้ามาอีก จังให้กี่คะแนนครับผม
หนูให้สาม
สองจุดเก้า
เพราะว่า
ช้า
เออเออใช่มันช้า อาหารเขาออกค่อนข้างช้านะ มันก็เลยบ่ทันใจใช่
หิวหิวอย่ามานะ
ใคร feel หิวอย่ามานะคะ ไปไปหาอะไรมาลองท้องแล้วค่อยมานั่งรอกิน เอาจริง ๆ ถ้าถ้าไม่นี่ก็ไม่ได้เป็นร้าน recommend ต้องมาขนาดนั้นนะ ในความรู้สึก แต่ถ้าอยากมาลองก็มา แต่ว่าไอตัวหมูสามชั้นก็โอเคอยู่ เนื้อก็เฉยๆ dumpling อร่อยกับไอหมูหมูทอดอ่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ ไปแล้ว เขามีของหวานให้ด้วยเด้ออะเป็นเนยแล้วก็น้ำตาล จังหวะนี้คือถ้ามีนมข้นคือ the best กินบุฟเฟ่ต์เสร็จแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เรากำลังเดินกลับโรงแรมกันนะคะ รถที่เราเช่าไว้หมดเวลาแล้ว เพราะว่าเขาอยู่ได้ถึงแค่สองทุ่มก็เลยให้เขากลับไปก่อนนะ ตอนนี้ก็คือเรากำลังเดินกลับ แล้วก็คือหมอก แต่มันเป็นหมอกที่เป็นฝอยๆเหมือนฝนน่ะ แต่มันไม่ใช่ฝนหรอก อากาศค่อนข้างเย็นนะ ตอนนี้ประมาณ สิบ องศา แล้วก็คืนนี้หนาวสุดอยู่ที่ประมาณเอ่อแปดองศา พรุ่งนี้ตอนเช้าหกโมงเจ็ดองศาไซซาปาค่ะ ตอนนี้ก็คือหนาว แต่ก็ยังทนได้อยู่ <laughs> เดินกลับโรงแรมด้วยท้าทายความหนาวเย็นไม่ไหว พื้นแฉะมากเหมือนฝนตกเลยอะเดินย่อยกลับโรงแรมจ้า แต่ว่าเดี๋ยวก่อนเข้าโรงแรมเราจะมีแวะร้านชำเติมของบรรยากาศถนนตอนนี้ก็เงียบๆนะคะ เพราะว่ามันเหมือน feel แบบฝนตก มันไม่ค่อยมีคนออกมาเดินเท่าไหร่ ไม่คึกคืนเหมือนเมื่อคืน มันเฉอะแฉะไง ก็ไม่มีใครอยากมาเดินแล้วเขาก็นอนโรงแรมกันเนาะ เดี๋ยวเรามาลองกินชานมร้านนี้กันนะคะ โทโคโทโคหรือสักอย่าง เดี๋ยวลองชิมแล้วเดี๋ยวมาบอกนะจ๊ะว่าเป็นยังไงนะจ๊ะ ชานมไข่มุกนะจ๊ะ ที่ Vietnam เด็ดหรือเปล่า รอชมเลย กินชานมไข่มุกแก้วเดียวจ้า สั่งกันห้าคนจ้า ดูแต่งตัวซะก่อน อากาศ เก้า องศา ซี อี โอ ใส่สูทกับกางเกงยีน โดยที่ข้างในไม่มี Heattech กางเกงหรือเสื้อหรือรองจอนใดๆเลยจ้า
ก็มาขโมยขโมยใส่มือเพื่อนในกระเป๋า เสื้อของเรา
เพราะว่าหนาวไง
ไม่ใช่เสื้อของเรา
เอามือเสื้อของเราเสื้อของกู เออ เสื้อตัวนี้ของกูเออ
เอาเหรอโทษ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 
ใช่ เราใส่ตั้งแต่ เราใส่ตั้งแต่บนฟานสีปันแล้วนะ
เรายืมก่อน
เรายังไม่คืนเลยตอนลงมายืมเดี๋ยวคืนค่าเช่าเลย
เสื้อเพื่อน
ได้แล้วจ้าเอามา
ชานมไข่มุก
เดี๋ยวเราลองชิมเลย เอาดิ เป็นไง
ชิมหน้าร้านเลย นี่นี่วิธีการดึงช้อนเท่เปล่า
เอาเลย เอาโหโคตรเท่โอ้โห
เท่เอา
เป็นไง ราคาห้าหมื่นดองเหรอ
ร้อยคงหวานเลยอ่ะ
ห้าหมื่นสองพันดอง
signature ของทางร้านเมนูนี้ ไข่มุกมันดีมากมันหนึบ
เออไข่มุกอร่อย อร่อย อร่อย ชาก็โอเคนะ ไม่ได้แข็งมาก ไม่ได้นิ่มมากกลางๆ ไข่มุกได้อยู่ ชาก็โอเค แต่ว่าไข่มุกหวานไปนิดนึง
ไข่มุกนุ่ม
เรา สั่งเมนูที่เป็น signature ไปจบการรีวิวชาไข่มุก
Go to supermarket เพื่อนๆเราไปซื้อเบียร์ก่อนนะ วันนี้เรามาดูกันว่าเราจะกินกี่ยี่ห้อ
จ้า บอกจบ day สามสามรอบแล้ว เอ้ย day สองสามรอบแล้ว
Day สองสามรอบแล้ว จะจบเมื่อไหร่ก็ได้นี่มันช่อง Siri Channel
เมื่อไหร่ก็ได้
ทักทายใหม่ก็ได้ หรือจะจบอีกกี่รอบก็ได้
ใช่ ก็ได้วิถีตัวแม่
เพราะเราอยู่ช่อง Siri Channel
สิริ Channel คนดูหมื่นหมื่นคนอะ
อ้าวอุ้ย อยู่ที่ไทยไม่เจอ
มากี่วัน
เพิ่งวันเนี้ยเพิ่งวันที่สองไป
เราไม่เห็นอัพอะไรเลย
เอ
โอ้ย
อ เฮ้ยของ ไทยไม่เจอกันเนาะมาเจอกันที่ Vietnam อ่ะ
เอา ไม่ติดคอนเทนต์
เอ้าไม่เจอเลยอ่ะ อุ้ย
นี้เราไปฮานอยเธอเธอแวะไปไหมไปด้วยกันเนาะ
ไปไป เราไปไปตรงไหนโรงแรมอะไร
เรายังจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวบอกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไลน์ค่ะ
อ๋อ ล่าสุดตอนเนี้ย มันแดกของเราหมดเลยเมื่อกี้ ไม่ไม่ แบบพอเอาคืนมาแล้วเสียงนี้เลย
น้ำเปล่าไว้อ่ะ
คนมันไหนนี่
ลืมน้ำเปล่า
เจ้าคนมันไหนเรียกน้ำเต้าเจ้าคนมันไหนนะน้ำเปล่าเหรอ
No sponsor นะคะอันนี้
อันน่าเข้าได้ เข้าได้นี่คืออะไร คนดูค่ะไม่ใช่สปอนเซอร์คนดูเข้าได้ค่ะ
คนดูเข้ามาก่อนนะคะ
ใช่ค่ะสปอนเซอร์ยังคงไม่มีแต่คนดูต้องเข้านะคะ ตอนนี้ค่ะอีดอกถ่ายมาสามวันสามคืนแล้วค่ะต้องดูกูแล้วค่ะ คนอันนี้คือคือคือตอนนี้เราอยู่ที่ <laughs> ซูเปอร์มาร์เก็ตเว้ย มันมีอย่างนี้ด้วยอะแกเนี่ย นี่นี่นี่มันมีเป็นตีนอย่างนี้เลยไอ้จ้า
มันคือขนมเหรอ
ไอ้เต้าน่ารักจังปรุงเลย
นี่ตีนไก่น้ำแดงหรือเปล่า
สีแดงไม่เท่าไหร่จัดไปสีขาวขนลุกเลย แล้วก็มีแบบนี้แบบหั่นมาแล้ว ชีสเหรอไส้กรอกไส้กรอกบ้านเขา
ชีสกระเทียมอันไหนที่มึงบอกไม่มี
นี่กำลังเลือกขนมไปเป็นกับแกล้มอยู่นะคะ อุ้ยใส่หมวกเท่จังอะ <laughs> อันนี้เห็นเยอะมากเลยป๊อปคอร์นเนี้ยยังไม่ได้ลองซื้อกินเดี๋ยวเดี๋ยว นี่มาม่าบ้านเขานะคะ อ่ามีมาม่าเกาหลีด้วย ถ้าแบบถ้วยๆก็มีแบบนี้นะจ๊ะ เหมือนเป็นแบบคล้ายๆเหมือนเฝอเลย เป็น feel มาม่าเฝอ
อันเนี้ยเนาะเหมือนเฝอถ้าเป็น feel เฝอร้านแรกไม่ได้นะ
เออ อ๋อ นี่ไง มันจะมีนี่ไง เฝอหมู เฝอเนื้ออะไรอย่างงี้ป้านี่เฝอไก่เออนี่อาจจะเป็นเนื้อหรือเปล่าเดา
อืมใช่
หมอกหนามากอยู่ดีๆอากาศก็ดิ่งนะทุกคน เมื่อวานนี้ยังแค่แบบยี่สิบสี่องศาอยู่เลย ล่าสุดวันนี้เก้าองศาแล้วจ้า ด้านล่าง เด็กตัวเดียวจ้า วันนี้ก็น่าจะจบแล้วนะคะ Day ทู นะคะ เดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ Day สาม ค่ะ ขออนุญาตเดินกลับโรงแรมด้วยความหนาวเหน็บก่อนนะคะ เพราะตอนนี้เดินเหนื่อย ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ วันนี้นะคะ ลาไปก่อน
ทำไมต้องหอบอ่ะ
เจอกัน Day สาม ค่ะทุกคน
ไปแล้วเราก็จะไล่ไล่ไปขึ้นน้ำตก
คือเราจะไปน้ำตกเหรอ คนนี้สั่ง black coffee คิดสี่หมื่นทางนี้สั่งอเมริกาโน่เจ็ดหมื่น ใช่ เราถึงรถแล้ว
เป็นยังไงบ้างจ๊ะ เราพุ่งไปแล้ว เป็นยังไงบ้างจ๊ะ ยูทูบเบอร์สาว เป็นไงบ้าง พี่น้องเขาคุยกันครับ เออ อารมณ์ดีแล้ว
พักก่อนเลิกถ่ายก่อนเนาะ
เออ